สวัสดีค่ะ วันนี้มาเยี่ยมชมช่องพ่อกล้วยแม่กลองนะคะ
ตัดได้เลยนะครับ
อันนี้มะเขือยาวค่ะ ทำไร่มะเขือยาวนะคะ เอา
เอาไปกินแล้วตัดเล็กๆหน่อย
นี่นะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ อันนี้อยู่นครสวรรค์นะคะ อยู่อำเภออะไรคะ
อำเภอกกพระครับ
อ๋อ อยู่อำเภอกกพระว่าวล้าวเนาะขอว่าวล้าวอ่าจ้ะล้าวได้อยู่อำเภอ
เอาเล่าได้เอาเล่าได้ครับ อพยพมา
อ่าจ้ะ เฮ็ดไหนคือตัดสินใจไม่เฮ็ดสวนจ้ะ
โอ้ อยากมาดูแลพ่อแม่อยากดูแลลูกสิครับ
โอ้เพิ่น คือว่าพ่อแม่ก็อายุหลายแล้วเนาะแล้วก็มีที่มีหยังก็เลยมาพัฒนา
อ่า
แต่ก่อนอันนี้เฮ็ดหยังอยู่จ้ะ
ตอนเหตุงานอยู่สนามบินครับ
จ้ะ เฮียเฮียเพิ่นเฮ็ดงานอยู่สนามบินจ้ะแล้วก็ออกมาดูแลพ่อแม่แล้วก็มาพัฒนา ที่ให้เป็น บินเขาปิดเนาะโควิดโควิดมาค่ะ
โควิดโควิด
ที่นี่เฮียเพิ่นก็เลยปลูกแล้วก็ศึกษาเองบ่ค่ะหรือว่าแนวใด
ครับศึกษาตาม YouTube สิล่ะ
อืม
ศึกษาไป
จ้ะ
ดูผมเก็บไปมันเสาร์มันมาไว้
มื้อเช้านี่เพิ่นขายไปแล้วขายได้จักถุงมื้อเช้านี่
เสาร์ร้อยก็ถุงครับถุงหาโลหาร้อยก็โล
โอ้ ห้าร้อยกว่าโล
ครับ
ส่งไกลๆเนาะเฮียเนาะ
ครับส่งในจังหวัดเลยครับ
จ้ะ นี่เด้อค่ะเกษตรเพิ่นก็สิ พัฒนาไปเรื่อยๆลงนู่นลงนี่โอ้ยดี มีที่หลายบ่จ้ะ
ที่ปไลครับนี่
สิบกว่าไร่อู้พูนะ ลงมะเขือแล้วก็ลงหยังปนน้ำอยู่บ่จ้ะ
มีมีมะเขือมีพริกมีทุกอย่างนะครับ ปลูกผักสวนครัว
อันนี้จัก จ้ะอันนี้จักเดือนจะปลูกนี่
นี่สามเดือนครับ
โอ้สามเดือนเก็บได้ เก็บได้นานบ่จ้ะต้นหนึ่งปลูกเทื่อหนึ่ง
เก็บปีหนึ่งครับบ้านปีหนึ่ง้
โอ
เพิ่นว่านะ
จ้ะ
เพราะมึงเปิดด้วยกัน
จ้ะ
แล้วมันรู้ด้วยกันว่าจะเก็บไปตอนไหน
โอเคโอเค อีกเก็บอีกหน่วยหนึ่งเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าอันนี้มาเที่ยวแล้วเพิ่นจะเก็บไปให้กิน
ครับ
เก็บไปฝากหมูหมูสดแล้วก็
เอาสดๆรู้สึกว่าใหญ่ปานใดนะครับผมเก็บไปมันยังไม่ได้ใส่กระดาษ
อันนี้อ๋อ อันนี้กำลังแซบจ้ะเพราะว่าเนี่ยค่ะ
กระดาษ กำลังนอน
กินกำลังแซบโอเค ไป
แม่ง
ปาดออก
ไม่เป็นไรหรอกเราเอาไปเราปาดออกได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปนี่
ปาดมัน
ถ้าเราถ้าเราเห็น
เอา
ธรรมชาติไง
เราก็ปาดออกได้
มันธรรมชาติพี่แอด
ไม่ต้องเยอะ
มัน
อืม
หรอกตอง
ไม่ได้ใส่นี่ไง
พี่เอาไปไม่ต้อง
ไปต้มแล้วหม้อ
ไม่รู้
เยอะหรอกนิดเดียวพอ
เนื้อหัวเล็ก
พี่เอาไปพี่เอาไปใส่หม้อหม้อ
มันแมงโดน
ๆเออ
โอ้ยอยากไปถอนจังเลย
นึกถึงตอนหัว
อันนี้มันมีมันแต่มันมีอยู่นะ
บ้าน
ตอนหัวไชเท้ามีอ่ะโห
บ้านพี่เขาเรียกไอ้นั่นบ้านพี่เขาเรียกมันหลา
เออ
อันนี้นะคะมามาเก็บแล้วเดี๋ยวจะไปใส่
มันว่ามันสำปะหลังอ่ะ เขาจะเรียกมันคุ้งนี่มันหลา
เดี๋ยวจะไปใส่หม้อ
ยอดมันก็แกงได้ไงยอดมันอะแกงส้ม
มันญี่ปุ่นนะคะ
มันญี่ปุ่นจะไปใส่หม้อทอดไร้น้ำมันนะ
เออฟัง
เอาที่ค่ะ
คะ ไปอบใส่หม้อทอดไร้น้ำมัน
ค่ะแบบนี้
เลือกง่าย
ปลูกแบบธรรมชาตินะคะ
เนี่ย
วันนี้ลองเอาข้าวข้าวข้าวกรอบยำแหนมมาปลูกเนี่ย
ทำมาทุกอาชีพแล้วพี่ ทำมาทุกอาชีพ
ไม่เป็นไรหรอกเราก็ดิ้น
เอ๊ะมันไอ้สีม่วงก็มีไอ้สีม่วงนี่ก็มีนะ
เออเนี่ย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 
เฮ้ย
เออ
สวยว่ะพี่มันม่วง
ชอบ
ม่วงก็มีแต่มันแต่มันไม่รู้มัน
มันม่วงนี่แหละ
เออ
อยู่แถวไหนมันปลูกรวมกัน
สีอันนี้สีส้มสวยเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยค่ะ
แบบนี้
สีสวย
มันเล็กอ่ะ
มีมีผสมกันมันม่วงกับมันญี่ปุ่นนะคะ
มันม่วงมันม่วง ผสม อืม
อืม
ปลูกแบบธรรมชาติค่ะ
อ๋อมันจะสีเข้มกว่าเฮีย
นี่มีอะไร
อืม
เปลือกมันจะสีเข้ม
อ๋อ
เปลือกมันจะดำกว่า
กว่าเนี่ย
ประมาณนี้
มันจะแหวงกิน
มันม่วงประมาณเนี้ย
เออเนี่ย
โอ้ย
อ่าพี่มีสังเกตวะ
เว้ยพี่มีสังเกตสุดยอด
สีมันจะเข้ม
เนี่ยเนี่ยม่วงอันเนี้ยม่วง
อืม
ใช่
กล้วยแบ่งให้พี่แอด
แล้วก็
อ่า
ไปด้วย
เนี่ยม่วง
เออให้พี่แอด
นั่นแหละ เอาไปใส่หม้อทอดไร้น้ำมัน
อืม
อย่างเงี้ยเหลือง
พอแล้วพอแล้วของพี่อ่ะ
กลายเป็นมันเผาเลยมันอบนะ
ใช่ใช่เป็นมันอบเป็นมันย่าง
หอมเลยนะเออมันย่างเลยนะ
เป็นมันเผา
โอ้ยแต่เผาก็หอมนะ
เผาหอมนะจำ
เผาก็
มันคือปลูกมะเขือแล้วปลูกอันนี้แซมเข้าไปเลย
อืม บ้านพี่เขาก็ปลูกแถวที่บ้านเห็นไหมแล้วก็ตัดตัดยอดมาปัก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 ใช่ป่ะ
ต้องมัดแบบไม่ให้ให้ นี่ดูไอ้นี่ด้วยพี่นี่
ของฝากของฝาก
อ่า อันนี้โชว์นะคะ
อ่าอ่าขอบคุณขอบคุณ
เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ
ข้าวโพดข้าวเหนียวค่ะนี่
พันม่วงขาวค่ะ
สามม่วงเออ
ช่วยกันทำ พันม่วงขาวม่วงค่ะ
นี่
สดสดอ่อนๆเลยนะจ๊ะ
เออนั่นเลย
โอเค
จากไรนะคะ
หวานจากไร่
จากไร่
ปอสาร
โอเค หนึ่งคลิปนะคะ สองคน สองคนเจ้าของสวนทำหนึ่งคลิปนะคะ แล้วก็รีบลงคลิปนะคะ
นี่อันนี้ดิ
โอเค เนี่ยค่ะ
เฉยค่ะ
ไป